สวัสดีค่ะ นานา สามร้อยหกสิบห้า Day ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปชมบอนสีนะคะ อายุ สิบห้า วันถึง หนึ่ง เดือนค่ะ เราไปชมกันเลยว่าต้นจะโตขนาดไหนนะคะ อันนี้นะคะ ครบ หนึ่ง เดือนค่ะ เดือนเศษๆนะคะ ประมาณ สามสิบห้า วันได้นะคะ ใบก็จะรัดขึ้นมาขนาดนี้แล้ว ถือว่าโตเยอะแล้วนะคะ เนี่ยดูสิแป๊บเดียวเอง คือตรงนี้นี่คือเป็นบอนที่ผ่าหัวทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มาลงกระถางแล้วมาแยกทีหลังนะคะ อันนี้จะเป็นอีกเซตหนึ่ง เซตนี้คือลงกระถางทั้งหมดเลยค่ะ ผ่าหัวเสร็จลงกระถางเลย ส่วนอันนี้ก็คือเดือนหนึ่งค่ะ ใบสวยจังเลย เพราะว่าอ่าตรงนี้ที่เราทำการขยายพันธุ์นะคะ จะเป็นแบบรวมค่ะ คือมีหลายสายพันธุ์มากในกระถางนี้นะคะ เอามาวางทั้ง สิบห้า วันแล้วก็ สามสิบ วันขึ้นนะคะ เราไปดูกันค่ะ เนี่ยเริ่มขึ้นแทงขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชัดๆ นี่ มีใบมาแล้วค่ะ กำลังสวยเลย นี่อีก เดี๋ยวอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เรามาชมกันใหม่นะคะ ว่าจะมีใบขนาดไหน นี่ อันนี้ก็สวยค่ะ เห็นไหม กำลังน่ารักเลย นี่นะคะ จะเป็นเซตเดียวกัน ถ้าขึ้นขนาดนี้ก็คือจะเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันนะคะ สวยงามเลย แล้วดูตรงนู้นตรงนู้น อ่า อันนี้ช่วงเวลาตอนเย็นแดดจะเข้าส่องนิดนึงนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ สีสดใสมากเลย ออกเหลืองๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ ก็คือทุกกระถางกำลังขึ้นค่ะ กำลังแทงเลย เห็นไหมคะ ใกล้จะครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ แทงขึ้นมาเกือบหมดทุกกระถางแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย กำลังจะแตกใบแล้วนะคะ เนี่ยแทงขึ้นมาหมดทุกกระถางแล้วค่ะ พูดถึงมันก็ไม่นานนะคะเนี่ย ยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือน ก็จะมีแบบว่าเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วค่ะ เราก็จะไปลุ้นใบกันว่าเป็นพันธุ์อะไรนั่นเองค่ะ เพราะว่าอันนี้คือแบบว่าผ่าแล้วก็รวมรวมรวมหมดเลยนะคะ เซตนี้เราจะไม่ได้แยกไว้ เดี๋ยวเราจะมาแยกตอนที่เขาโต เนี่ยค่ะ น่ารักน่ารัก อันนี้จะเป็นต้นเก่าของเขานะคะ ไม่เป็นสี สีเขียวเลย อันนี้เป็นสีละ คือถ้าแยกแบบมาใส่กระถางเลยก็สะดวกดีค่ะ เราก็ชอบแบบนี้เหมือนกันนะ คือไม่ต้องมาแยกซ้ำอีกก็โตทันใจดี แต่ถ้าไม่มีพื้นที่นะคะ เราก็ถ้ามันแยกเยอะๆเนาะ เราก็จะไปแยกไว้อีกต่างหาก แล้วก็ทำการเพาะพันธุ์ไว้ เราก็จะได้ต้นที่เยอะนั่นเอง นี่กำลังมีใบเลยค่ะ เห็นไหม ไม่ลุ้นเท่ากับว่าเป็นพันธุ์ของอะไรนะคะ ว่าจะขึ้นครบไหม แต่ดูท่าทางแล้วจะครบนะคะ ในที่นี้ ทั้งหมดเนี่ยเกือบห้าสิบกระถางนะคะ ไปถึงยาวนู่นเลยก็จะมีทั้งหมดประมาณ ห้าหก สายพันธุ์ด้วยกันค่ะ อันนี้คือเป็นการทดลองนะคะว่าผ่าหัวแบบชิ้นเล็กมาก แล้วเราก็เลยดูว่ามันจะขึ้นไหม ปรากฏว่าขึ้นนะคะ แล้วของเพื่อนๆนะคะ ขึ้นดีไหมเอ่ย โอ้ ตอนนี้คือจะมีเสียงไก่ แทรกเข้ามาด้วยนะคะ เพราะว่าเลี้ยงไก่ด้วย น่าจะมี น้องหมาหรือว่าตัวกระแตกระจ้อนกระรอกอะค่ะ ลงมาก็เลยตกใจกันทำให้ไก่ร้องนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะ ของเพื่อนๆโตขนาดไหนก็เอามาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ ว่าเลี้ยงแล้วโตไหมเน่าตายหรือเปล่า อันนี้แบบผ่าหัวนะคะ แล้วเอาไว้พอเขาโตใบขึ้นมาสวยสีสวยจะมาถ่ายให้ชมกันอีกรอบนึงค่ะ ว่ามีพันธุ์อะไรบ้าง นี่